สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวแอคเคาท์ปริศนาโผล่งัดแชทแฉ กุ้งพลอยย้ำนี่คือความจริง สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงระหว่างอดีตสามีภรรยาในวงการบันเทิง เกิดปัญหาเรื่องลูกออกมาพูดกันไปมาผ่านโลกอินสตาแกรมระหว่างกุ้งพลอย ติ๊กบิ๊กบราเธอร์กับพระเอกหนุ่ม หนุ่มศรรามที่กุ้งพลอยรู้สึกน้อยใจเดือดถึงพัฒนาการลูกช้า โดยเธอได้ออกมาพูดแล้วว่าที่ออกมาไลฟ์สดพูดเรื่องพวกนี้คือทุกอย่าง เกิดจากความเครียดที่สะสม แต่หากมีโอกาส จะให้ไปขอโทษด้วยตัวเองก็จะทำแต่วันนี้ไม่มีโอกาสจึงเอ่ยขอโทษผ่านไลฟ์ ในขณะเดียวกันทางด้านคู่กรณีกุ้งพลอยคล้ายกับเป็นแฟนคลับของหนุ่ม โพสต์เรื่องราวต่างๆลงแอคเคาท์หนึ่งที่ล่าสุดโพสต์ภาพบทสนทนาของตัวเองและคล้ายกับคุยแอคเคาท์ ไอ จี พร้อมกับไล่ยาวเสริมว่า ต้องขออนุญาตพูดผ่านทางนี้นะคะ หลังจากที่ได้เห็นข่าวจากเพจและสื่อต่างๆได้นำเสนอในวันนี้เราขอชี้แจงเพื่อออกมาปกป้องตัวเองตามประเด็นนี้ หนึ่ง เรื่องที่ดำเนินคดีจะฟ้องร้องเรื่องอะไรเราจะได้ทราบคนที่เสียหายคือเรา สอง เรื่องที่บอกว่าได้ขอเลขบัญชีมาตอนนั้นแล้วเราไม่ให้เลขบัญชีอันนี้ไม่เป็นความจริงดูได้จากภาพคือการสนทนาครั้งสุดท้ายที่ได้ขอเลขบัญชีและให้ไปแล้ว สาม ที่บอกว่าทำไมไม่ติดต่อมาหาเพราะว่าไม่ได้บล็อกอะไรอันนี้ไม่เป็นความจริง ได้เคยมีการลบไลน์และบล็อก ไอ จี ของเรา ไม่ได้ออกมาเพื่ออยากให้เป็นประเด็นอะไรแต่เราถูกกล่าวหาเลยขอชี้แจงว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดคือความจริงเราพูดด้วยความสัตย์จริงทุกอย่างตรวจสอบได้ ก็รอติดตามต่อมหากาพย์เรื่องนี้จะจบยังไงนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณ แหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ